คนที่อยู่ในเมืองใหญ่ ความเครียดจะสูงมาก ต้องต่อสู้ ดิ้นรนไม่มีที่สิ้นสุด ที่เขาเรียกว่าหนูถีบจักร
พอเด็กเรียนจบ ก็เข้าเมืองหางานกันหมดเลย ไปเรียนมหาลัยเสร็จก็ไม่กลับไปพัฒนาบ้านเกิด เราจึงเห็นการเคลื่อนย้ายถิ่นฐานของคนเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในเขตเมืองเยอะมาก ชนบทเราก็จะค่อยๆย่อยสลายไปเรื่อยๆ เราจะทำยังไงให้คนรุ่นใหม่เหล่านั้นเนี่ยเขามีความภูมิใจในท้องถิ่นในบ้านเกิดของเขา และมีอาชีพมีงานที่เขาสามารถดูแลครอบครัวเขาในอนาคตได้
โกรก็เลยเป็นทางรอดที่เป็นทางเลือกใหม่ของคนที่อยากจะมีชีวิต มีความสุข มีชีวิตที่ยั่งยืนสุขภาพดี แล้วก็ไม่เบิร์นตัวเองจนกระทั่งป่วยหาเงินแทบตายก็ไปจ่ายค่าหมอหมด
รัชกาลที่9เนี่ยท่านได้พระราชทานทฤษฎีใหม่มากกว่า 40 ทฤษฎี ในการจัดการเรื่องดินน้ำป่า และรวมถึงการพัฒนาคน เขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเอาวิธีแก้ปัญหาของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้และใช้ในการพัฒนาเชิงพื้นที่ GROW ECOVILLAGE มันคือการวัฒนา ในพื้นที่ที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่ทำยังไงให้มีคนวัยหนุ่มสาวไปเติมตรงนั้นอ่ะมันจะได้เติบโตกลับมาวัฒนากลับมาเหมือนเดิมได้ไอ้ป่าที่มันหายไปเนี่ย อากาศที่มันเปลี่ยนไปฝนไม่ตกเนี่ยในเวลาปี2ปีมันเปลี่ยนกลับมาได้จริงๆ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่10เนี่ยท่านก็บอกว่าในยุคต่อไปเนี่ยต้องเป็นยุคอารยเกษตร อารยะคือเจริญแล้วเกษตรก็คือประเทศที่มีแผ่นดินในการทำเกษตรกรรม ปัจจุบันนี้มันมีวิชาการมันมีเทคโนโลยี มันมีองค์ความรู้ใหม่ๆ เราก็ไม่ปฏิเสธ เราก็ต้องเลือกเอาที่เหมาะสมเนี่ยเอาเข้ามาพัฒนา
วันนี้เราเริ่มต้นกับโครงการ SACE หรือกำลังจะต่อไปที่โครงการ GROW เนี่ยเป้าหมายเรายังวางที่เดิมว่าคนที่เข้าร่วมโครงการต้องได้รับทักษะได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตมี mindset เดียวกัน
แต่ส่วนที่สำคัญมันจะเริ่มจากต้นน้ำก่อน มันก็เลยทำให้เราต้องมา ลง detail ในเรื่องของการเพาะปลูกมากขึ้น
วิธีการของเราเราจะทำการเพาะปลูกแบบเลียนแบบธรรมชาติไปด้วย ต้นไม้ในป่ามีใครไปรดน้ำไหม ทำไมเขาเจริญเติบโตได้ดีอย่างปกติ เพราะฉะนั้นเราต้องการแค่นี้เราขอเพียงแค่ว่าพืชออกได้ตามปกติความเป็นธรรมชาติของเขา แค่นี้ก็พอเพียง สำหรับการทำในโครงการนี้แล้ว
งั้นต่อไปเนี่ยคนต้องกระจายออกไปอยู่ตามต่างจังหวัดให้มากขึ้นเรื่อยๆ และเราก็สามารถทำงานได้หลายอย่าง สมัยนี้เทคโนโลยีมันก็ไปไกลแล้วงั้นประเทศชาติเรานี่ยังเห็นช่องทางในการพัฒนาและคนก็จะมีความสุขอยู่ได้
คนได้รับการพัฒนา สิ่งแวดล้อมดินน้ำป่าได้รับการฟื้นฟู มีอาหารปลอดภัย มีคุณภาพชีวิตที่ดี เป็นพื้นที่ที่รวบรวมองค์ความรู้ของนักวิชาการหลากหลายสาขา ที่พร้อมจะสร้างต้นแบบการพัฒนาด้วย แล้วก็ยังมีผู้ประกอบการอีกหลายสาขาอาชีพที่มี mindset เดียวกัน มีศีลเสมอกันกำลังจะมาทำสิ่งดีๆ เพื่อให้เป็นแบบอย่างของการสร้างการเปลี่ยนแปลง Grow Eco Village เขาใหญ่ คือพื้นที่ที่เป็นต้นแบบพร้อมสร้างการเปลี่ยนแปลง เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีและมีคุณธรรม
Grow จึงเป็นไลฟ์สไตล์อีกชนิดหนึ่งที่เราอยากจะหยิบยื่นให้กับสังคม ว่ามันเป็นทางเลือกและทางใหม่ของสังคม ของคนที่ต้องการจะมีชีวิตสุขสบาย ในยุคปัจจุบัน Grow เนี่ยถูกรังสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้เป็นพื้นที่ใหม่ เป็นชุมชนใหม่ที่คนสามารถจะไปอยู่ต่างจังหวัดได้ แล้ว Grow เนี่ยมีคำว่า longevity เนี่ยแปลว่าเป็นคนที่สามารถจะไปอยู่ต่างจังหวัด แล้วมีชีวิตยืนยาวได้ อย่างมีความสุข ที่เขาเรียกว่ามันมี life span ที่ยืนยาว มี health span ที่ยืนยาวได้ อากาศดี อารมณ์ดี อาหารดี น้ำดี ชุมชนดี คนก็จะมีความสุข และทั้งหมดนี้ คือจุดเริ่มต้นของ GROW Longevity EcoVillage